วันนี้ข้าวมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้ว วันนี้ข้าวมาอีกแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยไปดูกันแล้วว่าเรื่องข้าวยังไม่จบเห็นเงียบๆอย่างเงี้ย เขาก็พยายามจะขายให้ได้ วันนี้ก็มีนักวิชาการออกมาอีกพูดเรื่องเดิมว่าคุณจะขายยังไง พยายามไปเปิดโกดังถ่ายให้ดูไอ้ตอนนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะถ่ายเพราะไม่รู้มันคือข้าวมาจากไหนแล้วดูสภาพมันก็ไม่ใช่พอบอกไม่ใช่อคสบอกว่าอ๋อมันใหม่เพราะว่าฉันไปล้างโกดังอ้าวแล้วตกลงไอ้ก่อนล้างโกดังมันคืออะไรเหมือนมึงโดนข่มขืนแล้วเสือกไปล้างมาแล้วอะแล้วกูจะพิสูจน์อะไรเราเวน ถูกปะ มันก็ต้องมาแฉะๆอย่างนั้นแหละ อ้าว หรือไม่จริงจะพูดความจริงอะถามทนายมิ้นดิ ฮะ มึงล้างโกดังเสร็จแล้วจะบอกโอ๊ยหนูถูกข่มขืนเจ้าหลักฐานที่ไหน เรียงละเอียดขนาดนั้นนะ แม่พูดเท่าไหร่เนี่ยต่อให้มีควายไทยเชื่อแต่ต่างประเทศเขาไม่เสียเวลาฟังเขาไม่ได้บอกว่าเชื่อไม่เชื่อนะเขาไปซื้อข้าวคนอื่นวันนี้ยังมีคนส่งรูปมาให้เลย พอจบรายการปั๊บคนจะเขียนเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายหน้าร้านอาหารที่นิวยอร์กมาให้เขาก็แปะอยู่ในเมนูอยู่หน้าร้านว่าร้านนี้ไม่ใช้ข้าว from Thailand ก็ยังจะฟอกขาวอยู่นั่นแหละ